ท่านผู้ชมคะในเรื่องสุขภาพกันบ้างตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงทีเดียวนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นช่วงที่แบบมันเปลี่ยนผ่านฤดูกาลอะจากร้อนไปฝนฝนไปโอ๊ย
อืม หนาวอะไรแบบนี้เออ
มันแบบว่างงเหลือเกินร่างกายอาจจะปรับสภาพรับกันไม่ไหวนะคะและยิ่งตอนนี้เนี่ยลมหนาวในบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะมาแล้วนะคะเรื่องสุขภาพถือเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวค่ะช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพกันนะคะ โดยทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมคะมันจะมีเรื่องที่เราจะต้องเป็นกังวลก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไข้เลือดออกเราก็เคยเป็นกังวลกันมาแล้วรอบหนึ่งนะไข้เลือดออกไวรัสซิก้าโดยเฉพาะในเรื่องของหญิงตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถัดมาก็คือไข้หวัดใหญ่
อืม
ท่านผู้ชมคะไข้หวัดใหญ่นี่ก็น่าเป็นห่วงถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของวัคซีนมาแล้วก็ตาม
ค่ะ
นะคะแต่ยังทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะบางคนเนี่ยก็แหมเอ๊ะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าในบางอาการเนี่ย อาการเริ่มต้นมันเหมือนกันคุณนะคะคุณสิรินทิพย์นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีไข้นะคะมีต้องหนึ่งเลยเนี่ยมีไข้ขึ้นมาก่อนแหละนะ
ค่ะค่ะ อืม จะต้องดูแลอย่างไรนะคะเดี๋ยวพูดคุยกับท่านนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะคะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วเราก็จะให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะตอนนี้เรื่องของสุขภาพตอนนี้มีโรคไหนที่น่าเป็นห่วงบ้างไหมคะไข้หวัดใหญ่ยังน่าเป็นห่วงไหมคะ
ครับถ้าสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็จันทบุรีก็ขึ้นป้ายขึ้นชื่อ1
ค่ะ
ใน 10นะครับ
ค่ะ
อันดับ10พอดีนะครับที่มีอัตราป่วยสูงนะครับของระดับประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าของเราเนี่ยจะมีข้อดีนะแม่ก็คือไม่พบผู้เสียชีวิต
ค่ะ
ซึ่งทั้งประเทศเนี่ยมีผู้เสียชีวิตถึง13รายนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็จริงๆแล้วก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันในโรคของไข้หวัดใหญ่ แต่เผอิญอยู่ช่วงนี้โชคดีนะครับเนื่องจากกลุ่มไข้หวัดใหญ่เป็นของเด็กเล็กนะเด็กอายุประมาณสัก5
ค่ะ
ปีถึง9 ปีซะส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้ก็ปิดเทอม
อืม
<laughs> ปิดเทอม ก็ลดลงไปได้บ้างครับผม
อืมค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเห็นว่ามีการเดินหน้าเชิงรุกในเรื่องของการฉีดวัคซีนใช่ไหมคะให้กับ7กลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือการฉีดวัคซีนเนี่ยเราต้องฉีดให้แล้วเสร็จก่อนหน้าฝนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราได้ฉีดดำเนินการใน7กลุ่มเสี่ยงไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ค่ะค่ะ
โอ้ค่ะในทำไมฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตนะคะแต่ทำไมตัวจำนวนผู้ป่วยของเราเนี่ยยังถึงเป็นอันดับ10ของประเทศอยู่ล่ะคะคุณหมอคะ
คืออย่างนี้ครับว่าอันนี้หนึ่งก่อนนะฮะตัววัคซีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในตัววัคซีนเนี่ยเราฉีดนะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่าไม่ติด คือไม่เป็นไม่แปลว่าไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันลดอาการรุนแรงมันเหมือนโควิดที่เราเคยได้ยินกันมา
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ฉีดวัคซีนโควิดทำไมเป็นโควิด นะมันลดเรื่องความรุนแรงอัตราการป่วยอัตราการตายเสียชีวิตอัตราความรุนแรงของโรค อันที่สองเนี่ยกลุ่มที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยเป็นนอกกลุ่มที่เราฉีด ใน
อืม
7กลุ่มเนี่ยนะครับจะมีเด็กอายุ6 เดือนถึง2 ปี อยู่ในกลุ่มที่เราให้วัคซีนฉีด
ค่ะ ค่ะ
แต่กลุ่มที่ระบาดเยอะๆเลยเนี่ยนะครับก็คืออยู่ในกลุ่มเด็กนักเรียนตั้งแต่อายุ5ปีจนถึง14ปี
ค่ะ
ซึ่งเป็นนอกกลุ่มของการฉีดวัคซีนครับ
อืม
ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยกำลังจะพิจารณาใหม่ว่าในปีถัดไปเนี่ยเขาจะต้องเพิ่มจำนวนอายุขึ้นมาหรือไม่
อ๋อแล้วค่ะ
ค่ะ
ให้ครอบคลุมกลุ่มที่มีความเสี่ยงในการที่จะติดสูงๆเป็นกลุ่มเป็นก้อนโดยเฉพาะในโรงเรียน นะครับกำลังพิจารณากันอยู่ครับว่าปีหน้าจะมีการปรับระบบของกลุ่มนี้หรือไม่ครับผม
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ตอนนี้เราพูดด้วยว่าอาจจะยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงได้ไหมคะคุณหมอคะ
ครับถ้าดูตามจากสถิติของการติดเชื้อนะครับ
ค่ะ
ในเดือนกันยายนที่ผ่านมามาถึงรายงานของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราอยู่อันดับ10ของประเทศเนี่ย เนื่องจากว่าทั้งเดือนของกันยายนเนี่ยนะครับ4สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีผู้ที่ติดเชื้อเป็นไข้หวัดใหญ่ถึง 1,077 คนนะครับ
อื
ซึ่งสูงมากนะครับปกติจะเป็นหลักร้อยนะฮะ
ม ค่ะ ค่ะ
นะถึง 1,077 คนที่รายงานเข้ามานะครับ ส่วนต้นเดือน ที่ผ่านมานะครับจนถึงวันที่ประมาณ 7-8 ตุลาที่ผ่านมานี่เนี่ยครับรายงานเข้ามาแค่ 99
อุ๊ยลดไปเยอะเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ลดหายไปเยอะเลยครับก็อย่างที่ผมบอกครับพอดีช่วงปิดเทอมพอดี
ค่ะ
นะเป็นช่วงที่เด็กแยกย้ายกันไปอยู่ตามครอบครัวละ เมื่อก่อนเนี่ยเด็กรวมกลุ่มกันอยู่ในโรงเรียนก็จะได้ยินโรงเรียนนี้ติดครึ่งโรงเรียน ห้องนี้ติดกันครึ่งห้องนะ
อืมใช่เลยค่ะ
ห้องนี้หายไปครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นในเรื่องของแหล่งรวมโรคของไข้หวัดใหญ่ จากเด็กนะครับแล้วก็แพร่ไปสู่ครอบครัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันดับสองที่ติดตามมาเนี่ยนะครับของกลุ่มที่มีอายุมากมากขึ้นเนี่ยคือกลุ่มในครอบครัวฮะ
อืม
เนื่องจากเด็กเนี่ยติดเชื้อจากในโรงเรียน พอกลับบ้านเนี่ยไม่มีเด็กที่ไหนกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อยู่ด้วยกันเนี่ยสวมหน้ากากในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับพอกลับบ้านก็ถอดหมดแล้วนะครับคลุกคลีกันหมดเพราะนั้นก็เราก็จะได้ยินอีกว่า มีเด็กนักเรียนที่ป่วยกลับไปครอบครัวนั้นก็ทยอยป่วยกันทีละคนสองคนสามคนไปเรื่อยๆจนครบทั้งครอบครัว
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งครับ
ค่ะคุณหมอคะ ค่ะแล้วอย่างนี้พวกไข้หวัดตามฤดูกาลล่ะคะเพราะว่าแหมช่วงนี้อากาศมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงอีกแล้วอะค่ะคุณหมอ
โอ้เป็นคำถามที่ดีเลยครับจากไข้หวัดใหญ่เตรียมตัวไข้หวัดทั่วไปนะครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไข้หวัดทั่วไปละนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นไปตามฤดูกาลคือปลายฝนต้นหนาวพวกนี้ลมหนาวจะเริ่มมา อากาศก็ยังมีความแปรปรวนอยู่ นะครับเช่นกลางวันร้อนกลางคืนเย็นเช้าเย็นนะฮะอย่างเงี้ยก็จะทำเกิดไข้หวัดทั่วไปได้นะครับแต่อาการไข้หวัดทั่วไปก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ค่ะ
ยกเว้นในเด็กเล็ก ทีนี้เด็กเล็กก็จะเจออีกโรคหนึ่งแหละ นะครับในช่วงฤดูหนาวก็คือตัวไวรัสที่ทำให้เกิดอาการหวัดและถ่ายเหลว
อืม
นะครับเพราะนั้นในช่วงของปลายฝนต้นหนาวจนถึงหน้าหนาวเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเจอภาวะของไข้หวัดทั่วไปของคนทั่วไปละ นะครับไข้หวัดใหญ่ก็จะเริ่มลดลง แต่สิ่งที่จะตามมาคือเด็กเล็กย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เด็กเล็กที่ฉีดแม้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วก็จะมีอาการป่วยหรือเด็กที่ต่ำกว่า6เดือนลงมาก็จะเริ่มเป็นหวัดมากขึ้นและหวัดตัวนี้เชื้อบางทีก็จะลงสู่ระบบลำไส้
ค่ะ
ก็จะทำให้เด็กมีอาการถ่ายเหลวในช่วงฤดูหนาวซึ่งจะพบบ่อยมากนะครับ
อืม ค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเขาต้องมีวิธีการดูแลยังไงอะคะเพราะว่าเกิดกับเด็กเล็กต่ำกว่า6เดือนด้วยอันนี้น่าเป็นห่วงทีเดียวค่ะ
อ๋อใช่ครับบางคนถ่ายจนเหมือนกับโอ้โห ลูกพ่อแป้อะไรนะฮะ
เออใช่ค่ะเด็กเล็กด้วย
คือวิธีการใช่ครับที่วิธีการป้องกันเนี่ยที่ง่ายที่สุดให้นึกถึงโควิดไว้ก่อนเลยเพราะเรามีประสบการณ์โควิด
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้มากับการสัมผัสและทางเดินหายใจแล้วก็สิ่งคัดหลั่ง นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเด็กเล็กที่บ้านก็ต้องแนะนำเลยนะครับว่าอันที่หนึ่งเนี่ยสวมหน้ากาก คุณพ่อคุณแม่ยังไงก็สวมหน้ากาก
ค่ะ
แต่เด็กเล็กก็สวมหน้ากากไม่ได้
ค่ะ
อันที่สองนะครับก็คือล้างมือบ่อยๆเลยครับ ถ้าเราทำสองอย่างนี้ 100% เนี่ยโอกาสจะติดลดลงไปเกินครึ่งหนึ่งนะฮะ
อืมค่ะ
สวมหน้ากากล้างมือนะครับอันนี้เป็นหลักเลยนะครับอันที่สองคืออันสุดท้ายคืออาหารการกินนะครับ ก็พยายามอย่าปนเปื้อนกันมากนะครับแล้วก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องหวัดเนี่ยก็จะมาในเรื่องของช้อนกลาง
ค่ะ
ที่เรารณรงค์ในช้อนกลางล้างมือนะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยพอโควิดมันก็บอกช้อนของใครช้อนของคนนั้น
ของมันอาค่ะ
นะ ฮะก็จะมีช้อนประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จริงๆแล้วหลักการของโควิดยังใช้ได้ดีนะครับเพราะกลุ่มพวกนี้ส่วนใหญ่มากับอากาศและทางเดินหายใจ นะครับก็สามารถที่จะเอานำมาใช้ได้นะครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
สุดท้ายคุณหมอคะอยากให้คุณหมอฝากไปถึงท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะในเรื่องของการดูแลสุขภาพในช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านฤดูกาลแบบนี้ค่ะ
ครับแน่นอนครับก็คือถ้าเป็นผู้ที่เด็กโตขึ้นจนถึงผู้ใหญ่นะครับก็แนะนำว่า กินอาหารให้เพียงพอตามหลักพักผ่อนให้เพียงพอมันออกกำลังกายนี่สำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ดื่มน้ำมากๆนะครับถ้าเป็นเด็กเล็กก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องการติดเชื้อถ้ามีภาวะใดภาวะหนึ่งขึ้นมาเด็กมีไข้สูงยังไงก็ตามเกิน48ชั่วโมงก็ต้องพบแพทย์ครับผม
ค่ะค่ะวันนี้พูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคุณหมอคะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ